เรื่องของความรักดีมากๆ เรื่องของการงานก็ดีเช่นกัน แต่คุณอาจจะ หักโหมในเรื่องของการทำงาน การทำงานที่เวลาคุณจะทำอะไร คุณก็จะมีความตั้งใจที่จะทำให้มันสำเร็จไป เนื่องจากคุณทำงานหนักนะ คนเกิดวันอังคารคะ ฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่คุณอาจจะเหนื่อยนะ จริงๆมันไม่ได้เหนื่อยจากวันนี้หรอก มันเป็นการเหนื่อยสะสมกันมาเรื่อยๆ ทีนี้ในเรื่องของการงานอาจจะสื่อให้คุณเหนื่อย เอาเรื่องของความชื่นใจก่อนดีกว่า เนื่องจากคุณเป็นคนมีน้ำใจนะ คนเกิดวันอังคาร เวลาคุณช่วยเหลือใคร น้ำใจไมตรีหยิบยื่นมาให้คุณเสมอ คุณไม่ต้องเป็นกังวล คุณจะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ และถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องความรัก เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆ หยิบยื่นเข้ามาในชีวิต ขอเพียงคุณเปิดใจ เปิดโอกาสรับสิ่งดีๆเข้ามาจะดีกว่านะคะ วันนี้อุปสรรคปัญหามันก็คือความเหน็ดเหนื่อยล้าของร่างกายคุณวันนี้วันพฤหัสแล้ว สู้ๆอดทนอีกนิดนึงนะคะ คนเกิดวันอังคาร